ดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางประนอมวาจาจริง อาชีพเป็นแม่บ้านค่ะ อายุ 60 ปี ที่อยู่บ้านเลขที่ 27/2 หมู่ 1 ตำบลคานหาม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ทางกศน.ตำบลคานหาม ได้เปิดกลุ่มวิชาชีพ การสานตะกร้าหวายเทียม จึงได้เข้ามาเป็นผู้เรียน เนื่องจากว่ามีความชอบส่วนตัว หลังจากนั้นมาได้ศึกษาเปิด YouTube ทำค้นคว้าด้วยของตัวเอง จนเกิดความชำนาญ ทางกศน.ตำบลคานหามมองเห็นคุณภาพ ความสามารถและเชิญมาเป็นวิทยากรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขอขอบคุณกศน.ที่นำอาชีพมาสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
สนุกเฮฮากับโพสาวหานเขาเมาเขาก็รำเก่งคลื่นเพลงหัวใจเบิกบานน้องไม้ซุงนงครานสดชื่นสำราญที่ในหัวใจ บ้านหีบของเรานี่นา หน้าอาก็มามากมายคานหามพร้อมใจอำเภออุทัยรักสามัคคี มารำมาสิมารำกันหน่อย รำกันให้หยดย้อยรำหน่อยเถอะนะทุกคน พี่น้องอำเภออุทัยพร้อมใจกันทุกตำบลขอเชิญทุกคน11ตำบลมารำหน่อยสิ